พาดหัวข่าววันนี้ โครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ความเป็นมาของโครงการคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบกี่ครั้ง จาก สี่ร้อย บาทไป หกร้อย บาท และต่อไปจะเป็นกี่บาทกับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีนะครับ เรามาชมความเป็นมาของโครงการนี้นะครับ โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เป็นนโยบายสำคัญระดับชาติ ตามแผนบูรณาการการพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต เป็นการสร้างระบบคุ้มครองทางสังคมโดยการจัดสวัสดิการเงินอุดหนุนให้แก่เด็กแรกเกิดในครัวเรือนยากจนหรือครัวเรือนที่เสี่ยงต่อความยากจน เป็นมาตรการให้บิดามารดาหรือผู้ปกครองนำเด็กเข้าสู่ระบบบริการของรัฐ เพื่อให้เด็กได้รับการดูแลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย รวมทั้งเป็นหลักประกันให้เด็กได้รับสิทธิด้านการอยู่รอดและการพัฒนา อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กมีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ยุทธศาสตร์การเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพทุนมนุษย์ของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสอง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติฉบับที่ สอง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กลุ่มเป้าหมายเด็กที่อยู่นอกระบบประกันสังคม ครัวเรือนยากจนหรือครัวเรือนที่เสี่ยงต่อความยากจน รายได้ครัวเรือนเฉลี่ยไม่เกิน สามหมื่นหกพัน บาทต่อคนต่อปี เป็นเด็กที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ห้าแปด ถึง สามสิบ กันยายน ห้าเก้า โดยอุดหนุนเงินรายละ สี่ร้อย บาทต่อเดือนเป็นเวลา หนึ่ง ปี เริ่มจ่ายเงินอุดหนุนตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คณะรัฐมนตรีจึงมีมติวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้ขยายเวลาการให้เงินอุดหนุนตั้งแต่แรกเกิดจนอายุ สาม ปี และเพิ่มวงเงินเป็น หกร้อย บาทต่อคนต่อเดือนครับ คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ยกเลิกเงื่อนไขผู้มีสิทธิ์ที่ต้องไม่เป็นผู้อยู่ในระบบประกันสังคม และเริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบเอ็ด รวมทั้งให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พิจารณาความเหมาะสมและความเป็นไปได้ในการเชื่อมโยงข้อมูลผู้มีรายได้น้อยตามโครงการลงทะเบียน เพื่อสวัสดิการของรัฐนำมาใช้เป็นเกณฑ์กำหนดคุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการและปรับปรุงกระบวนการตรวจสอบและรับรองสิทธิ์ คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขยายเวลาให้เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ตั้งแต่ แรกเกิดถึง หก ปี และขยายฐานรายได้กลุ่มเป้าหมายไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี ขอขอบคุณแหล่งข่าวศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดกรมกิจการเด็กและเยาวชน หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีนะครับ